ขงเบ้งเล็งบอลมาแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่วิเคราะห์ฟุตบอลกับขงเบ้งเล็งบอล วันนี้เป็นโปรแกรมฟุตบอลวันอาทิตย์ที่ 6 กรกฎาคม 2568 6 คู่ทางหน้าช่องครับที่เราเอามาฝากกันทุกๆวัน แต่ก่อนที่จะไปเข้าวิเคราะห์ฟุตบอลครับ หลายคนคงรู้แล้วช่วงนี้เรามีกิจกรรมดีๆมาฝากครับ ได้รับเสียงตอบรับเกินคาดทีเดียวขอบคุณทุกคนด้วยครับ กิจกรรมที่ว่านี่คือเชิญชวนทุกคนมาร่วมทายผล ว่าทีมไหนจะคว้าแชมป์ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพปี 2025 ที่กำลังแข่งขันกันอยู่นี้ ของรางวัลจะเป็นเสื้อฟุตบอลเจอร์ซี่ของฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะเริ่มขึ้นฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพก็เข้าสู่รอบรองชนะเลิศแล้ว น่าจะเดากันไม่ยากสำหรับใครที่เพิ่งผ่านเข้ามาและกำลังลังเลอยู่ แล้วรู้สึกสนใจทักเข้าไปได้ครับที่ NY2024 เข้าไปรับเงื่อนไขการทายผล พร้อมลุ้นรางวัลเสื้อเจอร์ซี่ของแท้กันได้เลย ขอให้ทุกคนเป็นผู้โชคดีครับ มาดูโปรแกรมฟุตบอลวันนี้ครับคู่แรกขอไปเริ่มที่ฟุตบอลนอร์เวย์ดิวิชั่น1คู่แรกเป็นเกมคู่ระหว่างเจ้าบ้านชาร์ปสบอร์ก08 เปิดบ้านพบกับเฮาเกชุนคู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลา 1 ทุ่มครึ่งมาดูอันดับทั้งคู่ตอนนี้ครับเจ้าบ้านชาร์ปสบอร์กปัจจุบันอยู่อันดับที่ 7 ลงเตะไป 11 นัดมีอยู่ 17 แต้ม ส่วนเฮาเกชุนปัจจุบันอยู่อันดับ 16 ครับเป็นบ๊วยของลีกลงเตะไป 12 นัดปัจจุบันมีอยู่ 2 แต้มหันมาดู Head to Head 5 เกมหลังสุดของคู่นี้ครับ Head to Head คู่นี้ชาร์ปสบอร์ก08 เหนือกว่าเยอะครับชนะไป 3 ครั้งที่เหลือเสมอกัน 2 ครั้งไปดูฟอร์ม 5 เกมที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับ 5 เกมของชาร์ปสบอร์ก08 ชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 เกม เกมล่าสุดออกไปเยือนโบโดกลิมครับชนะกลับมา 1-2 ส่วน 5 เกมของเฮาเกชุนเสมอ 1 แพ้ 4 เกมไม่ชนะใครเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับคริสเตียนชุนด้วยสกอร์ 0-0 คาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขเปิดให้ชาร์ปสบอร์ก08 เหนือกว่าที่ 1.5 เอาเข้าจริงๆคู่นี้ผลงานก็ย่ำแย่พอๆกันครับแต่ที่แย่กว่าน่าจะเป็นทีมเยือนอย่างเฮาเกชุนเจ้าบ้าน 5 เกมหลังสุดชนะได้แค่ครั้งเดียวส่วนทีมเยือน 5 เกมหลังสุดแพ้เรียบแต่โดยส่วนตัวมองว่าคู่นี้เจอกันแล้วมักจะยิงกันไม่ขาดถึงแม้ทีมเยือนเฮาเกชุนจะแพ้มาเยอะแต่ก็แพ้แบบเบียดๆเท่านั้นมองแล้วเงื่อนไขดูสูงไปครับคู่นี้ขงเบ้งขอเล็งเฮาเกชุนเฮาเกชุนลุ้นได้ คู่ที่ 2 ครับย้ายไปดูเกมสวีเดนออสเวนคานเป็นเกมคู่ระหว่างเจ้าบ้านฮัมสตัดเปิดบ้านพบกับ AIK โซนาคู่นี้ก็เตะกันไวครับเริ่มคิกออฟกัน 1 ทุ่มไปเช็คอันดับทั้งคู่กันก่อนครับเจ้าบ้านฮัมสตัดปัจจุบันอยู่อันดับที่ 14 ลงเตะไป 13 นัดมีอยู่ 13 แต้มส่วนทีมเยือน AIK โซนาปัจจุบันอยู่อันดับที่ 3 ลงเตะ 14 นัดมีอยู่ 29 แต้มมาดู Head to Head ใน 5 เกมหลังสุดของคู่นี้ครับ Head to Head ดูสูสีครับต่างฝ่ายต่างเอาชนะไปได้ฝั่งละ 2 ครั้งที่เหลือเสมอกันอีก 1 ครั้งแต่ใน 2 ครั้งหลังสุดเป็นทาง AIK โซนาที่ชนะได้ทั้งหมดไปดู 5 เกมหลังสุดของทั้งคู่ครับ 5 เกมของฮัมสตัดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 เกม เกมล่าสุดออกไปเยือนฮัมมาบี้แพ้กลับมา 2-0 ส่วน 5 เกมของ AIK โซนาชนะ 2 แพ้ 3 เกม เกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะ IFK โกเทนบอกด้วยสกอร์ 3-0 คาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขเปิดให้ AIK โซนาทีมเยือนบุกมาเหนือกว่าที่ 0.75 คู่นี้ค่อนข้างชัดเจนครับฟอร์มในระยะหลังของ AIK โซนาดีกว่าเยอะเล่นในลีก 3 เกมหลังสุดชนะได้ถึง 2 เกมกดรวมกัน 3 นัดไป 5 ลูกส่วนเจ้าบ้านฮัมสตัดยังดูป้อแป้ครับ 5 นัดหลังสุดแพ้ไปถึง 4 เกม มองดูแล้วยังไงทีมเยือนน่าจะเก็บ 3 แต้มได้ไม่ยาก ขงเบ้งขอเลง AIK โซนา AIK เท่ระเบิด คู่ที่ 3 ครับยังอยู่ที่รายการเดียวกัน เป็นคู่ของเจ้าบ้านโกเทนเบิร์กเปิดบ้านพบกับซิริอุสคู่นี้ลงเตะเวลาเดียวกับคู่ก่อนหน้าครับเริ่มคิกออฟกันในเวลา 1 ทุ่มมาเช็คอันดับกันก่อนปัจจุบันเจ้าบ้านโกเทนเบิร์กอยู่อันดับที่ 7 ครับลงเตะไป 13 นัดมีอยู่ 19 แต้มส่วนทีมเยือนซิริอุสปัจจุบันอยู่อันดับ 11 ครับลงเตะไป 13 นัดมีอยู่ 13 แต้มมาดู Head to Head ใน 5 เกมหลังสุดของคู่นี้โกเทนเบิร์กดูดีกว่าเล็กน้อยครับชนะไป 2 ครั้งซิริอุสชนะ 1 ครั้งที่เหลือเสมอกัน 2 ครั้งไปดู 5 เกมที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับ 5 เกมของโกเทนเบิร์กชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 เกม เกมล่าสุดออกไปเยือน AIK โซนาแพ้กลับมา 3-0 ส่วน 5 เกมของซิริอุสชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 เกม เกมล่าสุดออกไปเยือนออสเตอร์ IF เสมอกลับมา 2-2 คาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขเปิดให้เจ้าบ้านโกเทนเบิร์กเหนือกว่าที่ 0.75 เจ้าบ้านโกเทนเบิร์กระยะหลังดูฟอร์ม drop ลงไปครับ 6 เกมหลังสุดในบ้านชนะได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น ส่วนทางซิริอุส2เกมหลังสุดที่เป็นทีมเยือนทำได้ดีขึ้นตามลำดับ มองจากฟอร์มแล้วคู่นี้มีสิทธิ์เสมอกันสูงครับและในระยะหลังก็มักจะกินกันไม่ลงด้วยคู่นี้ขอไปทางทีมเยือนอีกหนึ่งคู่ครับขงเบ้งขอเล็งซิริอุสซิริอุสอุดแหลก คู่ที่ 4 ครับยังอยู่ที่รายการสวีเดนออสเวนคานคู่นี้เป็นเกมคู่ระหว่างเจ้าบ้านเอลส์บอกเปิดบ้านพบกับฮักเคนคู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลา 3 ทุ่มครึ่งมาดูอันดับในตารางตอนนี้ครับเจ้าบ้านเอลส์บอกอยู่อันดับที่ 4 ลงเตะไป 13 นัดมีอยู่ 26 แต้มส่วนฮักเคนทีมเยือนปัจจุบันอยู่อันดับ 10 ลงเตะไป 13 นัดมีอยู่ 15 แต้มมาดู Head to Head คู่นี้ใน 5 เกมหลังสุดครับ Head to Head ของคู่นี้ทางเจ้าบ้านเอสบอกดูดีกว่าครับชนะได้ 3 ครั้งที่เหลือเป็นฮักเคนชนะไป 2 ครั้งมาดูฟอร์ม 5 เกมที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับ 5 เกมของเอสบอกชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 เกม เกมล่าสุดไปเยือน IFK วานาโมเสมอกลับมา 0-0 ส่วน 5 เกมของฮักเคนชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 เกม เกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้กับ GAIS ด้วยสกอร์ 1-3 คาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขเปิดให้ทางเจ้าบ้านเอลส์บอกเหนือกว่าที่ 0.75 เจ้าบ้านดูฟอร์มแผ่วไปครับใน 2 เกมหลังสุดหลังจากที่ชนะในบ้านมา 5 เกมรวด ส่วนเกมเยือนของฮักเคนยังคงป้อแป้ต่อเนื่องใน 5 เกมหลังสุดเมื่อลงเล่นเป็นทีมเยือนชนะได้แค่ครั้งเดียวที่ผ่านมาเกมในบ้านของเอสบอกถือว่าไม่ธรรมดาครับเกมนัดนี้เป็นโอกาสที่ดีที่จะเรียกความมั่นใจของทีมกลับมาได้เพราะมาเจอทีมคู่แข่งที่ไม่ได้แข็งแกร่งมากคู่นี้ยังมองว่าเจ้าบ้านเอสบอกน่าจะเก็บ 3 แต้มได้ครับอยู่ที่ว่าจะยิงทิ้งยิงขว้างมากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเองและคู่นี้ใครชอบเชียร์สกอร์สูงจัดได้ครับดูแล้วน่าจะมีสกอร์กันเยอะแน่นอนขงเบ้งขอเล็งเอลส์บอกเอลส์บอกไม่หลอกลวง คู่ที่ 5 ครับโยกย้ายไปดูเกมฟินแลนด์พรีเมียร์คู่นี้เป็นเกมคู่ระหว่างเจ้าบ้านยาโรเปิดบ้านพบกับมาเรียฮามคู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลา 2 ทุ่มไปดูอันดับของคู่นี้กันก่อนครับอันดับคู่นี้ใกล้เคียงกันครับปัจจุบันเจ้าบ้านยาโรอยู่อันดับที่ 10 ลงเตะไป 13 นัดมีอยู่ 14 แต้มทีมเยือนอันดับดีกว่าครับแต่ลงเตะมากกว่าปัจจุบันอยู่อันดับที่ 9 ลงเตะไป 14 นัดปัจจุบันมีอยู่ 15 แต้มมาดู Head to Head ใน 5 เกมหลังสุดที่เจอกันของคู่นี้ครับยาโรทำได้ดีกว่าครับชนะไป 2 ครั้งมาริฮามชนะ 1 ครั้งที่เหลือเสมอกันไป 2 ครั้งมาดู 5 เกมหลังสุดของทั้งคู่ครับ 5 เกมของยาโรชนะ 3 แพ้ 2 เกมเกมล่าสุดออกไปเยือน HJK เฮลซิงกิแพ้กลับมา 2-3 ส่วน 5 เกมของ IFK มาริฮามชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 เกมเกมล่าสุดออกไปเยือนอินเตอร์ตูคูเสมอกลับมา 0-0 คาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขเปิดให้ทีมเจ้าบ้านยาโรเหนือกว่าที่ 0.5 เจ้าบ้านยาโรเกมนี้มีสิทธิ์ทำคะแนนแซงมาริฮามขึ้นไปครับแต่ต้องชนะในเกมนี้ให้ได้ก่อนด้วยเงื่อนไขนี้บวกกับความมุ่งมั่นและแรงเชียร์จากแฟนๆที่ได้ลงเล่นในบ้านทำให้เกมคืนนี้ยาโรมีโอกาสสูงครับเพราะถึงอันดับยังดูไม่น่าพอใจแต่ช่วงหลังๆทำได้ดีขึ้นเยอะครับใน4เกมหลังสุดเก็บ3แต้มได้ถึง3นัดส่วนฝั่งทีมเยือนมาริฮาม2เกมหลังสุดเก็บได้แค่1คะแนนทุกอย่างดูเข้าทางเจ้าบ้านไปหมดครับคู่นี้ขงเบ้งขอเลงยาโรยิงโชสาว คู่ที่ 6 ครับอีกหนึ่งคู่ในรายการนี้เป็นเกมคู่ระหว่างเจ้าบ้านฮาก้าเปิดบ้านพบกับอินเตอร์ตูคูคู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลา 4 ทุ่มครึ่งมาเช็คอันดับในตารางของทั้งคู่ครับเจ้าบ้านฮาก้าปัจจุบันอยู่อันดับที่ 8 ลงเตะไป 13 นัดมีอยู่ 15 แต้มส่วนฝั่งทีมเยือนอินเตอร์ตูคูปัจจุบันอยู่อันดับ 3 ลงเตะไป 13 นัดเท่ากันมีอยู่ 27 แต้มไปดู Head to Head คู่นี้ครับใน 5 เกมหลังสุด Head to Head 5 เกมเป็นทางอินเตอร์ตูคูที่ทำได้ดีกว่าครับชนะได้ 2 ครั้งที่เหลือเสมอกัน 3 ครั้งไปดูฟอร์ม 5 เกมหลังสุดของทั้งคู่ครับ 5 เกมหลังสุดของฮาก้าชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 เกม เกมล่าสุดบุกไปเอาชนะ VPS วาซ่าด้วยสกอร์1-2 ส่วน 5 เกมของอินเตอร์ตูคูชนะ 2 เสมอ 3 ไม่แพ้ใคร เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับ IFK มาริฮามด้วยสกอร์0-0 คาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขเปิดให้ทีมเยือนอินเตอร์ตูคูเหนือกว่าที่ 0.75 ฮาก้าเพิ่งปลดล็อกชนะเก็บ 3 แต้มมาได้ในเกมที่แล้ว หลังจากที่ไม่ชนะใครมา 4 เกมติด แต่ฟอร์มในบ้านยังดูไม่ดีครับเพราะใน 4 เกมหลังสุดแพ้ไปถึง 3 นัด ส่วนทางฝั่งอินเตอร์ตูคูทีมเยือนฟอร์มโดยรวมยังดูแข็งแกร่งครับถึงแม้ในระยะหลังจะหลุดเสมอเยอะก็ตามถ้าหากอยากจะคว้าแชมป์เกมนี้ต้องเร่งแล้วครับสำหรับอินเตอร์ตูคูขงเบ้งขอเล็งอินเตอร์ตูคูอินเตอร์ตูคูรู้งานและนี่คือ6คู่6ทีมประจำวันนี้ครับที่เรามาวิเคราะห์กันหน้าช่องใครที่ยังไม่หนำใจไปลุยต่อกันได้ที่ NY2024 มีแอดนำหน้าและอย่าลืมกับกิจกรรมที่เราเอามาฝากครับมาร่วมทายผลว่าใครจะเป็นแชมป์ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพปี 2025 นี้มาถึงรอบ 4 ทีมสุดท้ายกันแล้วครับน่าจะเริ่มเดากันไม่ยากมาคว้าเอาเสื้อฟุตบอลเจอร์ซี่ของแท้ในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึงไปใส่แบบเท่ๆ cool ๆกันครับใครที่สนใจและยังไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมทักไปได้ที่ NY2024 มีแอดนำหน้าจะมีน้องๆแอดมินคอยอธิบายเงื่อนไขให้ฟังครับวันนี้ขอบคุณทุกคนครับฝากทุกคนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในคลิปถัดๆไปวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับกับขงเบ้ง เล็งบอล